สวัสดีครับ วันนี้พาชม Almera สองพันยี่สิบ นะครับ กับชุดแต่ง Lumga เป็นชุดแต่งที่เป็นสเกิร์ตแบบต่อลิ้นนะครับ แต่ว่าเป็นดีไซน์ที่ชิ้นหน้าใหญ่ เกือบจะขนาดเท่ากับกันชนทั้งตัวนะครับ ใส่เกาะเข้าไปกับกันชนเดิม ก็สวยดุดันไปอีกแบบลูกค้า แหมโดยเฉพาะมุมนี้นี่งามมาก แล้วก็จริงๆชุดนี้จะไม่ได้มีตัดสีแดงนะครับ ถ้าในเซ็ตปกติ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าสั่งพิเศษให้ตัดสีแดงเพิ่ม ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยครับ ไม่มาก แต่ก็ทำแล้วก็สวยงามดูขึ้นตาดีครับ ด้านข้าง ก็จะมีเส้นสาย มีมิติ ดูเก๋ๆดูเท่ๆ ไล่รับกันดีนะครับ ต่อเนื่องมาทางด้านหลัง ก็เช่นเดียวกัน มีขีดแดงเล็กๆ หน่อยๆ พร้อมกับดีไซน์ท่อออกกลางนะครับ ออกสามท่อเลย แรงม้าทางใจเพิ่มมาอีกเยอะเลย เป็นท่อหลอกนะครับ ไม่ได้ว่าเป็นท่อจริง ดูสวยเก๋ไปอีกแบบครับ พร้อมกับตูดเป็ดอีกหนึ่งชิ้นที่สามารถสั่งเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ สวยครับลูกค้ารถรุ่นนี้ ดีไซน์ของตัวรถมาอันนี้ก็งามแล้วครับ ได้ตกแต่งเพิ่มเติมกันอีกนิดอีกหน่อยนี่ โอ้โห สวยไปกันใหญ่เลยครับ พื้นฐานของตัวรถมาดีมาก เป็นรถรุ่นหนึ่งเลยครับที่แต่งได้สวยงามครับ แล้วก็เป็นรถที่ใช้ดีด้วยนะครับ ห้องโดยสารนี่กว้างขวาง สบายครับรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันแล้วก็แรงด้วยครับ ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ดีนะครับที่น่าใช้และก็คุ้มค่าราคานะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ กับงานสวยๆ แต่ง Almera จากสำนักเรา ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พวกเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ขอบคุณมากๆครับ